ในซึ่งค่ะม่ในค่ะมาถามหลานว่าเกี่ยวลอยลองการเห็นตีในเมืองมันแน่เป็นเสื้อหือไหนค่ะม่ก็จะเป็นตั้งหันถึงส่วนโตแผ่ส่วนโตมันก็หนังกนะันฮานาก็ป้อลีก็เอาปอ้อมลีก็แปกค่ะเนาะถ้ารู้วันเสนือค่ะเพราะว่าวันเสื้อในก็ปันตั้งหันถึงตีไตในก็อะไรอยู่ฮานะเพราะฉะนั้นเดี๋ยวมาถามหลานมาแล้วก็มาอยู่ที่เนอรอลอยสูงๆในแหก็ จ้าละต่อขัางกันตอนนี้คือเรามาอยู่บนภูเขาสูงๆแล้วก็มองดูวิวใช่ไหมคะแต่ว่าสบายใจมากเลยแต่ว่าไม่อยากนึกถึงตอนลงใ <c oughs> ครวนถึงตอนลงมือโล่ลงเียอิทว่าอยู่ในในในฮัลโหลสยามใจลีนะ่ะ <c oughs> เพรยะพวนถึงมันโลงแต่ก็ใจคืนอินค่ะเนาะเดมาถามหลานว่าลองการเท็่ในเมืองมัน,นเป็นเจ้าหรือยาอนน้องเขาเห็นถึงไรโมจะมาถามหลานนะคะว่าเกี่ยวกับการเรียนการสอนในพมา่า เป็นยังไงเพราะว่าเราเป็นเราเป็นไทยใหญ่ก็จริงแต่ว่าเราต้องเรียนโรงเรียนรัฐใช่ไหมคะโรงเรียนรัฐก็โรงเรียนรัฐก็จะเป็นโรงเรียนภาษาอ่าพม่าเป็นหลักคะ่ะภาษาไทยใหญ่ก็จะมีแค่ช่วงฤด,ด,ดูร้อนคะ่ะมมเรวเห็นถึงหลายตันเออขึ้นสิบตันเนาะสิบตันเาเรวยวรู้ดงเห็นวะเมเรวเต็มกึดใบหงอนค่ะกึดใบหงอนเนาะอย่างไรกึดเห็นก็มือเข้าเตีเห็นนันไหนเป็นปิ๊กไกวตังมด เออเปิลปีกทั้งหมดเป็นโควิดเป็นยอกาเป็นยอกาโควิดแหรยอกอพี่เอก็ลือไว้ลือไว้แหรต่อถึงเมื่อล้วเนาะต่อถึงเมื่อล้วตัดถึงมาแล้วยอกอเห็นดีไรกอสกายสกายสกายได้เป็นในตอนเมืองมันกับเดี่ยวเนาะเมือมันเลยสกาขึ้นมาหลายปีอ่ะขึ้นมาสามปีสามปีสามปีเนาะตอนนี้ขึ้นสิบเฮ็ดแล้วสิบว่าค่ะบเสียบ้่ะเนี่ยเสียหลายอ่สิบตันเน่ะ ก็สีลายมีข้ายาวเนาะจนแิฟเนี่ยมันเตะล้วด้วยลิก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 ีเลียกันเนาะแต่เดียวก็มีสั่นชิฟเอชชในี่อราขึ้นจันซอมจันทร์ในหนเนาะสิเพนแถมกันเนาะว่าลองเหมือนเจ้งว่ากว่าเห็นตั้งซิปเนี่ยเต่เอากลางในเจ้าตอบว่าถึงกลางคําในไรแห่งหลายหลายด้วยลิกย่าตวลิกอ่พวกขายกินก็กินพวกวลิกก็ะวยลิก่ตั้งวันตั้งวันตั้งวันนนน ว่าเพล็กดีในเมืองมันเนี่ยเป็นเป็นเพลซ์ใ่มเป็นตอบใั่เลยต้องเหีก็เต็มแต่ไรต้องเห้ก็เต็มตอบแต่ไรแต่ไรเหมือนในปับกําเดี๋ยวอ่ะอต่ไรต้องไวค่ะก็ต่ตีป้าอันไหนอันไหนในก็เขาก็เต็มปันอะไรแกไว้ยอะไรผู้วยอะไรแข่งต้องไวขนาดนั้นอ๋อเลยเข้าใจเข้าใจสองวันหยาบเขาแกเล็กแลมียำแกะเล็กเนี่ย จยากเล้กเว่อรยากก้ยเว่อเนาะวันลือวันลือจะแหนมเนี่ยวันลือในกอป้าเป็นคนเข้าใจลึกได้ๆก็ลือค่ะแกนลึกดิ๊กอ๋อเด็กดิ๊กค่ะจะาพูดหน่อมั่งไทยไหนเงี้ป้าเดตตอบเด็กไหนเงี้ให้ต้องแหนตอบเนี่ยมิสเซปุ๊บต้องให้ตอบมิสเซปุ๊บเขาอ่าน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 ป้าเขาอ่านป้าบอลไหนเงี้เออเขาพูดว่าเขาได้เตรียมมาปั่นเขาถามมาแหน่เขาตอบมันห้ามเขาเด้เตรียมไว้ปั่นสี่เคาให้เขาเลิกเป็นอันไรเห็นี่ยนะอ เออเช่นั้นแกก็ในมือมันก็ติมีค่ะเจ้านีมีตห้าโป๊ะห้าก็นแค่นัมันน้ำเนาะห้ามน้ำได้ก็จะเป็นผายแก้มอ๋อผายแก้มผายเป็นเด็ดปันคอทาป้อๆเขาก็จะผีเยาะๆนอกยาๆฮัลโหลมันหยาบค่ะแต่เตียอาต้านเหมือนสังลาต้านหนึ่งแต่พอถึงต้านฟิฟจะนั้นะโป๊คุณแก้วยย

าเดี๋ยวมาเตลองเห็นในเมืองเฮาในก่อนอตาลิกคานไว้กันเนาะแต่ว่ามันเป็นเป็นลิกมนน่ลิกมนเกมนเกลต้องหต่อในอะโลมันมันกินอกนเากได้เนาะเนาะค่ะมาแล้วมาหงมาแล้วมาแล้วแต่ก็ลิต้ยลิในฟงด้วยกันกะเลียวเนาะ mà liệu này lồng lồng rephen này mẫn ngay cái nào oh. mẫn ngay cái mình chẳng học khai phụ éng yeah. mà sang mà thế này có học hà lại zoom này phong <mò> à zoom cụ kể là zoom youtube ba thế này ngay kia nè học mẫu học sao mà học mẫu học cái này, cái nào đi sang sửa mà không lấy xem nguyên hè hè nè mẫn mỏng nhạt bằng về có kò, kò điểm lay hầm กดาพเขาสนใจเต้เต <ider> <cción> <sh arp est urp ar> uh, ้เห็นไงเขาดังปีนสองปีก็ก่ไกลเดาดังโมฮังเนาะโมฮันั่นเห็นลิกไทยแซวอ่ะลิกไทยกวามไทยแต่เขาดังสองปีแกนก่อนไลกว่าแต่ก็ไม่รู้เห่นก้องไงเขาเรีเ่นอังกดตนะตั้งเกมว่าตัวเจิงว่ะเนี่ยเขาดังหลายปีแกเขาก็อินดีเขาเขียนแกอย่าปล่อยว่าก่อนมูเดกังนะปค่อยอย่าในมือปืนในมือ ขึ้นเล่ขึ้น,น,นสึก<อ>ก็ข้นกว่าขึ้นกว่ามงเป็น้นกว่ามังเป็นแล้วันก็มันนั้นก็ยังก่นเนาะก็อย่างาางี้เกี่ยวกับการเรียนการสอนคือรู้สึกว่าถ้าเป็นผู้ชายก็จะไปเป็นเนสเนสามเณรเป็นหลักนะคะแล้วก็ถ้าเป็นผู้หญิงก็จะต้องเรียนในโรงเรียนอะไรแบบนี้แต่ว่าน่าเบื่อโมก็คิดว่าโรงเรียนทางนี้น่าเบื่อมากเพราะว่าเวลาจะตอบจะอะไรจะสอบแบบนี้เราก็ต้องจําขึ้นใจเพราะว่า ต้องใช้แบบสมองเยอะมากเลยทางนี้หนักหนักจริงๆริโมรู้สึกโมชอบประเทศไทยเนาะเพราะว่าประเทศไทยแบบว่าเวลาสอบอะไรแบบนี้ก็จะมีช้อยให้เลือกแล้วก็จะเลือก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 เราไม่ต้องจําขึ้นใจเพียงแค่เราอ่านหนังสือแต่ว่าจบเล่มเราก็ได้หมดแล้วอะไรประมาณนี้ก็เตี๋วเป็นเส้นไหนกัาคะนอนในรองในรองในห้องเห็นเมืองมันกอมันก็เตรรีเมอรเส้นไหน แคน่ะมันก่มกูก้อนนังก็เป็นย่านเขากล้หนังก่อนโย่เขายา,ามแขนถึงตันหาในมันไรต้องแขก็มันไรใจอ้ออแขก็ตอบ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 ในะอัลโลมันลิขั้นก็่น่ะว่า,าอย่าไปเยิงเข้าหาหน้านะภัยภที่เฮี้ยนก่อนเฮี้ยนเห็นก่อนคุณร้ามันก่อนพิสุก่อนค่ะแนกก่อแต่เป็นลองตั้งแหขนถึงส่วนตัวเขาสองก่อก้อยก่อนค่ะ ก็ไปเดียนเห็นเย้าวน่ยก็เขาก็ยินซ้อม m zoom แก็เอากุ้งเอาเหมือน zoom เต๋อวอาว่ะค่ะเนาะไปเดียนไปเห็นเย้าวน่ยก็คัดใจปั่นแห้งปั่นแห้งอยู่ค่ะในวิดีโอเนี่ก็เอาลองการเห็นมาหลัดกค่ะเนาะวิดีโอหน้าเดเฮยวสั่งในแค้นี้อย่าลืมไปปั่นแห้งฟังค่ะอย่าลืมเน็กไลค์แอนแชร์ปันฟังค่ะเนาะ นันคือเดมลดห้ามวีดีโอเดมาแทางตั้งนานนั่นค่ะะันนั้นก็บ๊ายบาย